ตามไปกิน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้บุ๊คโกะกับพี่ริโอนะคะจะพามาตามมากินตามไปกินคือข้าวแกงราคาถูกซึ่งอยู่ในแถวแจ้งวัฒนะชื่อว่าข้าวแกงป้าแอ๋วนั่นเอง
ป้าแอ๋ว
ซึ่งเขาบอกว่าสตาร์ทที่ราคาสิบสองบาท
เออเมื่อก่อนสิบบาท
เดี๋ยวนี้สิบสองบาทแต่ว่ากับข้าวเนี่ยแกงเกิงเนี่ยอร่อยแซ่บมากๆเอาเป็นว่าไม่อยากจะพูดมากปากมากเพราะว่าเขาก็มีตั้งแต่สิบสองบาทจนถึงสิบห้า สิบหกบาทยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาทมีหมดเลยนะมีก๋วยเตี๋ยวมีข้าวแกงข้าวมันไก่อุ้ยเยอะแยะไปหมดเลยเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้างสวัสดีค่ะ
ข้าวแกง
บุ๊คโกะอยากรู้ว่าค่ะว่าอันไหนคือสิบสองบาทอะคะ สองอย่างสิบห้างานบุ๊คโกะขอเอ่อแกงเขียวหวานราดกับเอ่อราดกับอะไรได้บ้างอะคะกับอันนี้ได้ไหม สองอย่าง นี่คุณผู้ชมราคาสิบห้าบาท
นี่สั่งก่อนเลย
เก๋เลิศมากมีผัดกะเพราไก่ แล้วก็มีเขียวหวานไก่เธอ อันนี้คือ
นี่คือสิบห้าบาทเหรอ
สิบห้าบาทเยอะมากแล้วคนก็กินเยอะด้วยอ่ะ
เออ
งั้นเดี๋ยวฉันจะสั่งอันนี้หนึ่งอย่างแล้วนะหนึ่งอย่างเดี๋ยวเธอสั่งอะไร
ฉันสั่งน้ำนี่ใส่ฉันไปก่อนละ
เออได้
ได้เหรอแม่เหรอรู้เหรอน้ำน้ำอะไร
อะไรนะ น้ำลำไย เออ มีลำไยมีเก๊กฮวยใช่ไหมคะอุ้ยแล้วก็มีคนละครึ่งด้วยเธองั้นเธอสั่งกับข้าวเลย
เออ
เดี๋ยวฉันจะสั่งอย่างอื่นด้วยแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวด้วยอันนี้คือสิบห้าบาทเดี๋ยวคิดเงินทีเดียวอันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปดูว่ากับข้าวมีอะไรบ้างคุณผู้ชมเวลากลับมา แล้วอย่างนี้มีกงมีแก๊ปมาสั่งไหมพี่หรือว่าต้องมากินที่ร้านอย่างเดียว อุ้ยอันนี้ยี่สิบห้าหรอโอ้ เก๋เลิศมาก ตายละเก๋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 ยี่สิบห้าบาท ไปกินที่โต๊ะกันเถอะ เอาล่ะถึงเวลาที่เราจะต้องมาชิมกันแล้วนะคะว่ารสชาติกับข้าวนะคะร้านข้าวแกงป้าแอ๋วเนี่ยเป็นยังไงบ้างเพราะอย่างที่บุ๊คโกะบอกว่าจานเนี้ยคาดข้าวสองอย่างเนี่ยสิบห้าบาทอันนี้คือสิบห้าบาทส่วนข้าวมันไก่เนี่ยเนื้อน่องเยอะๆอย่างเงี้ย
จานเท่าบ้าน
ยี่สิบห้าบาทแล้วไม่ได้ขายรายการมาถ่ายนะ
อืม
ให้เยอะอย่างนี้เลยแล้วกับข้าวเนี่ยเป็นจานจานละยี่สิบบาทแกงไก่ทุกอย่างเป็นเนื้อเยอะมากผัดผักทุกอย่างอย่าเป็นกับข้าวจานละยี่สิบบาทหมดเลยเพราะฉะนั้นถึงเวลาว่ารสชาติจะเป็นยังไงเราต้องมาชิมเพราะว่าด้วยภาวะโควิด
ให้อย่างนี้ จริง อืม
สิบเก้า ด้วยเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยมันคุ้มราคานะ
ใช่
อืม
น่ากินมากด้วยอ่ะ
ลองชิมก่อนนะว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะชิมก่อน อืมถ้าพูดกันถึงราคานะมันแล้วรสชาติเกินราคา
ราคาเกินราคาเนาะ กินแอบแอบอะก็ฉันเป็นคุณหนูลีฉันไม่กินแบบมุมมามไม่ได้หรอกค่ะแม่
ใครบอกให้เธอกินมุมมาม
มีคนบอกว่าใช่ฉันกินมุมมามในรายการ
หรอ
เขาบอกจริงฉันแอบไปนิดนึงอ่ะเพราะคุณหืนูจะให้กินมุมมามไม่ได้หรอกค่ะเพราะเราเรียนเอ่อมารยาทมาจากนีรัวนิวังอะค่ะแล้วก็เลยย้ายถิ่นฐานมาจากฝรั่งเศส
อ ม แต่หน้าเธอไม่น่าจะเป็นผู้ดีเก่านะ
ตอนไปฝรั่งเศสแล้วตอนขากลับมาฉันบอกฉันเกิดที่นี่เขาบอกว่าที่นี่
อืม
ไม่ใช่พม่า
ที่ไหน แกงไก่หน่อไม้ก่อนละกันอ่ะเพราะเธอชอบกินแกงกะทิ
เออใช่
อ่ะกินว่ารสชาติเป็นไงแกดูไก่เยอะมากเลยอ่ะ ไอ้ฉันตักยังไงก็จะตักไก่เธอดูดิเนี่ย ยี่สิบ
ยี่สิบบาท มาก
รสชาติคุ้มกว่าราคา
อืมชอบคุ้มกว่าราคา
สิบห้าบาทเนี่ยเคยกินตั้งแต่เด็กๆข้าวในโรงเรียนอ่ะแล้วได้ข้าวเยอะขนาดนี้ได้กลับเยอะขนาดเนี้ย
อืม
ต้องให้ใจป้าแกนะราดน้ำจิ้ม ราดน้ำจิ้มหน่อย แล้วตัก ดูดีว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างข้าวมันไก่ รสชาติเขาไม่ธรรมดาจริง
ไก่จะกินยังไงหมดในยี่สิบบาทอะเกินไปอะ
อ่ะกินลาบ
ลาบเหรอ ลาบเลือดลาบลอยแม่
ลาบไก่
เอาลาบไก่
อืม เพราะเธอชอบกินเมนูไก่ด้วยลีโอ
ทำไมอะแม่
ปกติเธอกินไก่อยู่แล้ว
หนูกินยังไงอะ
ปกติเธอลากไปกินในกระน้ำ
อืม
เพราะคนที่มากินเนี่ยไม่ขาดสายเลยนะ
จริงเดินเข้ามาเรื่อยๆพ่อแม่พี่น้องอยากจะเดินมากินง่ายๆไม่ต้องคิดเลยอ่ะ
อืมมาเรื่อยๆเลยอ่ะ มีข้าวแกงนะ
อืม
ข้าวมันไก่ทอดข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยว
อืม
ยี่สิบห้าสามสิบเธอฉันชอบข้าวมันไก่เขาข้าวมันไก่เขาอร่อยมาก
แล้วช่วงนี้อากาศเย็นๆนะเนาะเธอเนาะ
อืม
มีข้าวแกงอุ้ย คุณผู้ชมคะถ้าอยากจะกินจะต้องมาแถวไหนคะคุณบุ๊ค
ตรงนี้คือ
แจ้งวัฒนะ
แจ้งวัฒนะง่ายๆเลยข้างๆตึก ซี พี อ อ่ะ
อืม
หน้าปากซอยเดี๋ยวเรียกข้าวแกงธงฟ้า สิบบาทจริงๆเธอสิบสองบาทอ่ะ อืม ที่จอดรถกว้างขวางไปจอดได้เลย
จอดแล้วเป็นยี่สิบสามสิบคันเลย
โอ้เยอะเยอะ อืม กินค่ะ เธอรถป้ายดงป้ายแดงมากินหมดเลยนะ
อืม
ทำไมอ่ะ ต่ำมาริโอไม่เลอสิคะ
เอานี่เลอเขากล้องได้เหรอ
ข้าวไม่เรียบร้อยเลยไม่สวยเลย อยู่วังมาก่อน
พระราชวัง
สลันลมนั่นแหละหนูที่เขายืนขายกันอ่ะ
ฉันเหรอ
อืม
ฉันขายอะไรอ่ะ
แต่ไม่ได้ยืนขายตัวนะขายทิชชู่
ขายทิชชู่เก็บทิชชู่เก็บนี่เหรอแม่
อืมขายช่วยเขาเวลาเขาเช็ดอะไรอย่างเงี้ยอืม
อื ม ของไม่ได้ทำอะไรคะยืนเลยคะ
หนูไปทำบุญแถวนั้นค่ะ ใกล้ๆกับวัดโพค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ค่ะแม่ ทำไมคะคุณแม่จะให้เล่าไหมล่ะ
ฮะ
ถ้ากูเล่าไหม
เอากูก็เล่านะอืม
ได้สิกูก็เล่าเรื่องมึงได้
กูเล่าเรื่องมึงได้นะโอ้
กูก็เล่าเรื่องมึงได้นะ
ไม่เอาค่ะไม่พูด
มีโจผู้จาหยาบคาย
ไก่เห็นนมงูเงี้ยค่ะ
งูเห็นหัวไก่
อะไรนะคะ
ฮะ
ไก่เห็นเลยนะคะ
นมงู
เออแล้วงูเห็น
งูเห็นหัวไก่ น่ารักไหมเฮ้ยอะไรนะ
อ๋อไอ้สวยก็สวยตายเนี่ยดูสินางสาวเชียงใหม่ในดวงใจปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่สวัสดีค่ะดู
อะไรนะ ค่ะ
ชมมือท่านผู้ชมดูสิคะอืมสวย
เมื่อกี้สวยจริงนะ
จริงก็อีสวยเนี่ย
ได้ยินเหมือนชั่วชั่วอะไรสักอย่าง
สวยออกเสียงไม่ไปดูรีรันเห็นได้เลยฉันพูดว่าอีสวยอย่างนี้
น่ารักไหมน่ารักไหมน่ารักไหมถ้าโกหก
ก็คือโกหกจบบายบายอ่ะเปลี่ยนเรื่องพูดไป
ถ้าโกหกก็ ถ้าโกหกขอให้ผมไม่ขึ้นอีกแล้วต่อไปนี้ชาติหน้าชาตินี้ผมไม่ไม่ขึ้นละ
กินนู่นก่อน
กินละน่าเห็นไหมกูได้ยินนะ หัวล้าน
อะไรนะคะ น้องบูไม่บูลลี่สิคะ
นี่โอนบูลลี่ฉันทำไม
ฉันไม่ได้บูลลี่
มึงบูลลี่กูก่อนค่ะ
อะไรเหรอคะ
แม่ไม่ต้องคิดตังค์หนูไม่ได้ มันของซื้อของขายแม่ไม่เอานะ ไม่เลี้ยงนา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 ให้หนู ไม่เอาแม่ อาคิดดูสักสองร้อยละกันสองร้อย นะแม่นะไม่เอาแม่ไม่ได้ของซื้อของขายช่วงนี้สถานการณ์โควิดไม่เอาอาทอนหนูมาสามร้อย นะแม่มาเอาร้อยเดียวก็ได้มาร้อยเดียว เอาร้อยเดียวต้องจ่ายแม่
หมดเลยเลี้ยงหมดเลย
แม่ แม่ดูสิแม่เลี้ยงเราอ่ะดูสิ เนี่ยดูสิใจดีขนาดนี้ถึงว่าทำไมลูกค้าเยอะขนาดนี้ขอบคุณนะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนนะแม่ฝากเบอร์หน่อยถ้าเกิดสมมติเขาจะมากินทำยังไงอ่ะเราต้องโทรมาเบอร์อะไรคะ
อ๋อไม่ต้องโทรมาเปิดทุกวัน
เปิดทุกวันเลยเหรอจันทร์ถึงอาทิตย์เลยเหรอ มาได้เลยเหรอแม่โอ้
ข้างตึก ซีพีอ
ตั้งแต่กี่โมงนะคะ ตีห้าถึงบ่ายสามข้างปัญญาภิวัฒน์แบบนี้นะคะมากันได้เลยเปิดทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ตั้งแต่ตีห้าจนถึงสามโมงเย็นดูสิขอบคุณนะคะแม่
ขอบคุณนะคะแม่
ไม่คิดเงินจริงๆด้วยอ่ะแม่น่ารักมากขอบคุณค่ะอิ่มอร่อยแบบนี้แน่นอนนะคะครั้งต่อไปตามไปกินจะไปที่ไหนบุ๊คโกะกับพี่ริโอจะไปไหน
แล้วก็ แล้วก็
ต้องรอติดตามต้องทำไมคะ
กดไลค์กด subscribe กดอะไรอีกอะ
แชร์
เออกดแชร์ด้วย
นะคะ แล้วก็อย่ากด delete ริโอนะคะฝากกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ไม่เคยจำ มัวแต่เชิดๆนะเนาะ
หน้าตบเนี่ยหน้าตบ
มีผู้ชายหล่อๆมากินด้วยเดี๋ยวไปแอลเขาก่อนเขานั่งอยู่ตรงนู้น